สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ
ผมบ่าวนิพล คำสกาครับ
ผมบ่าวเอ
ลัดไปก่อน ลัดไปก่อน
มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวที่ โอ้ เมืองลาวเด้พี่น้อง
สิพากัน
ข้ามโขงบ่
มาส่องเบิ่งฝั่งนี่ซื่อๆ เพราะว่าเพิ่นให้บ่ให้ข้าม
ครับ แม่น
แม่น คือฮอดแฮง
แม่น คือฮอดแฮงครับ เพิ่นบ่ให้ข้าม สิเอาสายตาสอดส่องแนมมองข้ามไปซื่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬครับ บึงกาฬนี่ตรงข้ามกับเมืองปากซัน
ครับ
เมืองปากซันเนี่ยเป็นเมืองเอกของแขวงบริคำไซครับ
ครับ
เมืองปากซัน
ครับ
อยู่ตอนกลางของลาว
ครับ
ฝั่งพุ้นแหละครับ
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมา เดี๋ยวบ่าวเอสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ
แต่บ่าวเอสิรวบรัดขั้นตอน
เอาบรรยากาศแบบง่ายๆ นะครับเนาะ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ถามข่าวถามคราวเข้ามาว่าเป็นจั่งใดเนาะสถานการณ์ เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าทาง สปป.ลาวเพิ่นก็ได้
เข้มงวดเด้
เข้มงวดคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ว่าเป็นเพราะคนไทยของเฮานี่แหละ
ครับ
เป็นเพราะคนไทยของเฮานี่แหละ พร้อม
แม่น
ลักข้ามไปครับเนี่ยพี่น้องตัวอย่างที่บ่ดีนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
ผมนี่ทั้งพ่อเฒ่าผมอยู่พุ่น ผมยังบ่เฮ็ดตามกฎตามระเบียบมันนี่ ไปลักข้ามไปเนาะนี่ เห็นว่าไปเอาความเดือดร้อนมาให้เพิ่นอีก เห็นบ่
ครับ
โอ้ พี่น้องลาวเพิ่นอยู่แบบเงียบสงบตัวครับ
ครับ
แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นก็เปิดด่านดอก อดเอา คันจังซี่เพิ่นยังบ่เปิดง่ายเนี่ย
บ่เปิดง่าย
บ่เปิดง่ายเนี่ย ผมเลยบ่ได้ข้ามง่ายเลยเนี่ยแม่น
แม่น
เจ้าเนี่ยลักข้ามไปเนี่ย
ครับ
สองคนซุมเจ้ารู้อยู่แก่ใจเนี่ย
ครับ พวกผมก็แฮ่งอยากข้ามไปคือกันนะครับ พี่น้องครับ อยากข้ามไปถ่ายทอดบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง แต่ว่าก็ได้อด ได้แต่อด ได้แต่รอคือกันครับ เฮ็ดตามมาตรการตามกฎเกณฑ์ของเพิ่นนะครับ
เด้อ ประเทศลาวเอ้ย
อันนี้ครับ อยู่ซื่อที่เฮาอยู่นี่ เขาเอิ้นว่าถนนคนเดินเนาะนี่เนาะ ถนนคนเดินของจังหวัดบึงกาฬ
นี่ก็สิเป็นโฮงหมอปากซัน
ใส่โรงพยาบาลน่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนก็เป็นโฮงหมอนี่
จื่อได้
มันสิมีแยกออกมา
หม่องสองแถว โอ้ เนี่ยหม่องด่านขึ้นไหนนี่
ด่านพุ้นเด้
พู้นเด้ หม่องด่านหม่องเขาข้ามนะ
แม่น
พู้น
บ่าวนิพนธ์ฮู้ว่าอยู่ซ่อมไหนซ่อมไหน เพราะว่าหม่องนี้เป็นน้ำซันนี่
น้ำซันบ่
นี่ปากน้ำซันหม่องนี้
บ่าวเอเคยมากินข้าวอยู่
ปากน้ำซัน
ปากน้ำซันอยู่นี่เห็นบ่ นี่บ่
แม่น ปากน้ำซัน นี่แหละที่มาของปากซันน่ะ
ปากซันอยู่นี่ นี่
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 ครับ
ปากน้ำซัน นี่ นี่ นี่
ปากซัน ปากซัน
แม่นบ่เห็นหน้าเจ้า เห็นหลังคาเฮือนก็มีแฮงเด้อ ผู้สาวฝั่งนั้นนะครับ
ฝั่งไหนอีก มีหลายฝั่งนี่ แหม ว่าเริ่มหลุดความจริงไปแล้วเห็นปะ หลุดความจริงแล้ว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นางเอก สวัสดีครับ ช่างด้วยครับ นางเอก
เริ่มหลุดความจริงมาแล้ว
นางเอกแบบผู้มาสร้างสรรค์สีสันในรายการ
บ่แม่นดอก
ตั้งแต่ครั้งที่บ่าวเอเคยข้ามไปได้
เว้าคือเลย
นั่น นั่น
น้องอีฟ เพราะว่าน้องอีฟสิชมอยู่นะ เริ่มเว้าคือว่าเป็นนางเอกทายไปซื่อ
<laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ริมนี่นะครับ ริมโขงให้พี่ให้น้องให้เบิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าถนนคนเดินยามมื้อแลงตั้งแต่สถาน
คนหลายตัว เต็มเลย
ตอนนี้ถือว่าเงียบเหงาเด้นี่ เอาปกติ
สถานการณ์โควิดครับ
ปกติถ้าบ่แม่นโควิดเนาะไอ้เนาะ ยามมื้อแลงเนาะ อู้ หนุ่มสาวมาออกกำลังกายกัน
ยามเว็นเพิ่นออกกำลังกาย
แม่น
เอ้ย บ่แม่นยามแลง ยามแลง
แม่น บัดนี้ไฟแสงสีงาม พี่น้อง เป็นตาสะออน เป็นตามาเบิ่ง มาเที่ยวมาชมครับ
โอ้ เฮาบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพี่น้องว่าคือบ่ใส่แมส พอดีเพิ่งลงรถมา
ครับ
อยู่กันสามคนอยู่ในรถ
อยู่กันสามคน
บ่ได้ใส่แมสเนาะ
ครับ
แต่ว่าลงมาข้างนอกเฮาใส่แมสอยู่ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีผู้ใดละ กลางแดดกลางโล่งๆ
ครับ ครับ แม่น
เฮาแค่ลงมาถ่ายแป๊บเดียว
ครับ
เอาจริงว่าคือบ่พากันใส่แมสเนาะ ย่านพี่น้องบ่เห็นหน้าแหล่ๆ นะ
<laughs>
เฮ็ดเวียกตากแดดเด้
ตอนนี้ อันนี้คือน้ำโขงเด้พี่น้อง นี่ที่เห็นมันบ่แม่นป่าไม้ป่าไหลเด้ ยามอันนี้น้ำมันแห้ง
ยามแข่งเรือ น้ำฮอดพี่ครับ เป็นช่วงถ้าน้ำฝน
เดือน 11 12
ยามสงกรานต์นี่ ตามจริงแล้ว อยู่หาดทรายของเมืองบึงกาฬนี่สิมีซุ้ม มีหม่องร้านอาหาร
แม่น
มีหม่องเขาเจ้าเล่น
หม่องห่วงยางหม่องหยังเนาะ
แม่นครับ
ให้เด็กน้อยเซาห่วงยางเล่น
ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนี่แหละครับ เงียบเหงา
ครับ
เฮ็ดให้ความสัมพันธ์ของบ้านเฮาบ่ได้ไปมาหาสู่กันคือแต่กี้ โอ้ย คิดฮอดเพิ่นอยู่ พี่น้องทาง สปป.ลาวกะ
ครับ
บ่ได้ไปง่ายแล้ว อ้ายสองตัวนั่นไปเฮ็ด โอ้ บ่แม่นอ้ายของสองคนน่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ อ้ายสองคนนั่นลักข้ามไปเอาเชื้อโรคมาให้เพิ่นน่ะ
ครับ
โอ้ย บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ อย่าไปหาเฮ็ดนะครับเด้อ ผมสิเตือนไว้ก่อนเด้อ
ครับ
ยิ่งคนไทยนี่ แบบเฮาบ่น่าที่จะไปให้เพิ่นความเดือดร้อนเพิ่นเลย
ครับ
ผมนี่ ทีมงานผมนี่เป็นจุดน้อยๆ ที่อยากจะเฮ็ดให้คนลาวคนไทยฮักแพงกันเด้อ บาดนี้ผมไปเบิ่งคอมเมนต์ด่านี่ เพิ่นด่ารวมเลยเด้อครับเนี่ย
บ่ได้ว่าแต่สองคนนั้น
บางคนเนี่ย บางท่านเด้อ
บางท่าน
บ่ได้ว่าพี่น้องทาง สปป.ลาวทั้งหมด บางท่านเพิ่นด่าเพิ่นเลยเด้อ เพราะว่าความสูนเนาะ ความน้อยใจเนาะ เพิ่นอยู่ แม่น เพิ่นดีๆ
แม่น
เพิ่นด่ารวมว่านี่ เห็นบ่ อิจฉาเพิ่นบ่ เพิ่นอยู่เงียบสงบจังซั่นจังซี่หั้นนะ
ครับ
แต่ผมบ่อยากให้โทษผู้ใดดอก บ่อยากให้ฮ้ายกัน ให้ฮักแพงกันนะครับ เพราะว่าอันนั้นก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผมเด้ ผมบ่อยากให้เอาเชื้อโรคไปให้ฝั่งพุ้น เพราะว่าจักหน่อยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้องผมติดมามันสิยากหั้นนะ
ครับ
แม่น แม่น แม่น
คิดว่าเจ้าของบ่ปลอดภัยนี่ให้อยู่บ้านดีกว่า
เนาะ
บ่ซั่นก็ไปหาหมอรักษาตัวเจ้าของ
แม่นแม่น
เนาะ
แม่น แม่น
คือเฮาต้องมี เขาเอิ้นว่า สาธารณะจิต
แม่น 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 แบบว่า คือ
จิตสำนึก
จิตสำนึก สาธารณะ
จิตสำนึกสาธารณะ
คือบ่มั่นใจเจ้าของก็บ่ไปเนาะ
บ่ไปครับ
เออ เพิ่นบ่ให้ไปก็ แม่น อย่าฝืน
อย่าฝืน
เอาเดี๋ยวพี่น้อง บอกพี่น้องกัน พากันป่วงมาหยังมาสิวะ
<laughs>
มื้อนี้มาซื้อของ มาซื้อของมาใส่บ้านนั่นนะครับ ให้ช่าง โลดเพิ่นมาว่าเฮา โตที่จะไปใส่ประตูเฮาใส่หยังแน่ เฮาก็เลยตั้งแวะพาพี่น้องมาชมน้ำโขง
แม่น แม่น แม่นครับ
แต่ที่นี่พอเฮาจะไปซื้อของนี่ เจลแอลกอฮอล์เฮาอยู่ไส
มี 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 มี
เจลแอลกอฮอล์เฮามี แมสเฮาเตรียมมาเรียบร้อยเพราะว่าเฮาเซฟตี้เจ้าของครับ
มีเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวจะสิ นี่เขาเตรียมมาเรียบร้อยครับ
เจลแอลกอฮอล์
นี่ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีแมส
แมสมีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ ออกมานะครับ เฮาก็เซฟตี้ เฮาสิบ่ได้มีหยัง เฮาก็เซฟตี้เฮาไว้ป้องกันนะครับ นี่ครับ มีเจลแอลกอฮอล์นะครับ นี่ สิ่งที่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ สามารถล้างมือได้ เอาล้างมือแล้วบ่ช่างโลด เอา ไอ้บ่าว ไอ้บ่าว ล้างมือ มันล้างมือ ล้างมือ
ล้างมือ
โอ้ สิมันจับ
จังหน่อยเสื้อมัน
มัน
ขาดนะมื้อนี้ บ่มีเสื้อดอก
เออ
ป้องกันตัวบัดหามันลอยมาจังได๋นะ
ลอยมา
เออ นั่น <laughs> โอ้ มันบ่แม่นหอมเด้นะ
โอ้ แดด แดดแฮงครับ
ไป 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 เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม
มาบ่อยู่ดอกโควิดรุ่นเนี่ย แดดแฮงครับ
ไป เอานะครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ก็เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
บึงกาฬนะครับ
นี่ นี่ นี่
แพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬ
นี่ละตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬนะ นี่ละ เอาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกัน
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5
เฮาสิเห็นได้อยู่ไส
บึงกาฬแขวงบริคำไซนี่
มันอยู่ซื่อใดเฮ้ยนี่
เลยนี่ออกไปประมาณสัก
10 กิโล แม่น
ประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านท่าเรือ
ด่านท่าเรือ
เป็นด่านท่าเรือ แต่ว่า
หม่องบ่าวเอกเคยข้าม
ด่านท่าเรือก็สิมีคือเก่า
เออ
สะพานก็สิมี
ครับ
คือเก่า
แม่น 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 แม่น
สะพานก็สิขี่รถย้อนลงมา
เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องจอบเบิ่งผู้สาวฝั่งนั้นกัน เพิ่นเฮ็ดหยัง เดี๋ยวอันรวบรัดขั้นตอนซูมเข้าไปใกล้ๆ เบิ่งหลังคาเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เห็นหน้าเพิ่นก็ได้ พุ้นแล้วพี่น้องทางลาว คัก ไป มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนี่แหละครับ ไป นะครับ ฮ้อน
ทั้งแหล่อยู่แล้ว ทั้งแหล่
เพื่อความคิดฮอด เพื่อความคิดถึงนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้อัปเดตเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
บ่ได้ไกล บ่จากไกล บ่อยากไกลจากหน้าเวลาหันมาไล่
แม่นครับ
บ่จากไกลจากเจ้าเวลานั้นให้ล่วงมา
แม่นครับ แม่นครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ยังบ่เคยได้มาที่จังหวัดบึงกาฬจักเทื่อ ก็เอาภาพบรรยากาศเหล่านี้ล่ะให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
น้องใหม่นะครับ
แต่ว่ามาแฮงนี่ครับ น้องใหม่มาแรง
คมขวาน จังหวัดคมขวาน คมขวานอีสานเหนือสุด
ครับ
ตรงข้ามก็เป็นแขวงบริคำไซครับ เป็นภาคกลางของลาว เมืองปากชัน แม่นบ่ครับ แม่นแล้วเนาะ อันนี้
ฝั่งลาวบ่
ขนของไปนี่บ่ครับ เขานี่บ่
ค่ะ ขนของเขาลาวค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ ครับ
อ่ะ ฮักนะปากซัน มันก็สิมีศาลาพร้อมพี่น้องนี่ นั่นคือศาลา
ร้านเหล้าร้านหยังได้เอาปิดผมไม่เล่นว่ะ
ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว หรือว่านักท่องเที่ยว เพิ่นก็สิมาเที่ยวศาลานั่นนะครับ เพิ่นก็สิมาพักผ่อนหย่อนใจ รวบรัดขั้นตอนให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง หลังจากที่เฮาไปสั่งของนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ พากันรวบรัดขั้นตอน ฝนก็ตกครับ ฝนตกโดนนะครับ ฝนตกโดนนะครับ ต้องรอเวลาให้ฝนเซาตกโดนเติบนะครับ กว่าสิออกมาได้นะครับ อ่ะ
ประตูห้องน้ำค่ะ
เอาตั้งใส่ ใส่นั่นก็ได้ นี่ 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 เอาใส่เทิงกระเป๋าเลย บ่มีหยังดอก บ่มีหยังดอกในหั่นน่ะ คอมพิวเตอร์ นี่ ใส่เลย ใส่เลย ขอให้บ่าวมีหม่องนั่ง ทับ ทับ ทับรถ นี่ครับ เพิ่นกำลังพากันเตรียมอุปกรณ์ขึ้นไปนะครับ เอาทางหลังแล้ว
เอาไปว่าเอาอันนี้มา เอาอันนี้มันเกลียดซื่อๆ นะ
สอนวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ บริการดีมากเลยครับวันนี้
แล้วเหรออ้าย ไอ้ก็สุดยอด แล้วตัวนี้ล่ะ
ไว้หั่นล่ะครับ เอ้า แสดงว่าอันนี้ได้แขวนดากไปบ่ อันนี้ อันชักโครกอะ บ่ตกเนาะ ตกบ่ครับ ผู้สาวบริการอย่างดีเลยนี่มื้อนี้ อย่า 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 เอา เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อเด้อ สิมาอันซื้อใหม่ สิมาซื้ออันไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าไปเฮ็ดใหม่
ค่ะ
ตอนนี้เฮาเฮ็ดแอมก็ได้เนาะ สองมื้อเดี๋ยวสิมาใช้บริการเพิ่นใหม่
มาซอยมาที่
พุ้นอะ
ตัวเพิ่นเฒ่าเพิ่น
คัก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 
ไปซื้อพักผ่อนเนี่ย บ่ได้มาขึ้นของซอย
โอ้ เพิ่นฮักแพง เพิ่นฮักแพง เพิ่นร่วมมือ เพิ่นซอยกันนะ เพิ่นบ่กินเหี่ยกินแฮงกันอ้าย
งานบริการ
แม่นแม่น เห็นผู้หนึ่งเมื่อยเพิ่นก็มาส่วนเอากัน เพิ่นบ่ให้เมื่อยผู้เดียวเนาะ แม่นบ่ครับ เพิ่นมาแบ่งปันกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่นแม่น เพิ่นบ่กินเหี่ยกินแฮงกัน ภาษาบ้านเฮา เอา สุดยอด ส่วนก็คือ ยู้สู้เอากัน เออ ส่วนเอากัน เฮ็ดส่วน เฮ็ดซอยกันหั้นนะ
ส่วนบ่แม่น
ตักบ่ติ
ตักบ่
ภาษาบ้านนี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเวียกส่วนพ่อส่วนแม่แน่จังซี้นะ ก็คือลูกเต้าใหญ่มาส่วนพ่อส่วนแม่บ่น้อผู้นี้จังซี้นะ เป็นภาษาบ้าน ฮู้จักบ่ล่ะ แม่นบ่ บ่ฮู้ <laughs> เอาภาษาอุดรธานีเป็นซี้เด้ครับ แม่น แม่นครับ แม่น นี่ครับ เพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดงานกบบรรเทา เพิ่นสิมีการเทรนในการมัดเชือก ซึ่งมันใช้ได้เลยในวิถีชีวิตประจำวันนะครับ ผู้ใดเพิ่นบ่มี
ลูกเสือมาได้ใช้ทุกเฮือน
แม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ผู้ลืมก็ลืม ยกตัวอย่างเช่นผมเองก็ลืมครับ ผมก็ลืม ถ้าบ่ได้มีการมาเพิ่มเติมให้อีก
ผมจำได้แต่หูกระต่าย
บ่รู้ เอาพี่น้องเบิ่งเพิ่น
ผมรู้จักคำว่าเงี่ยน เอาบ่แม่น
<laughs> ใส่เบิ่งหน้าแหน่ผู้เว้าน่ะ ใส่หน้าเบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ คือเว้าเป็นแท้วะ โอ้ อบอุ่น อบอุ่นครับพี่น้องครับ
เงี้ยน เงี้ยนที่แบบว่าเป็นเงื่อนน่ะนะ
เงื่อน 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 สระเอือ สระเอือ
เงี้ยน
บ่แม่นสระเอียเด้
บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ เงี้ยน เงี้ยน
เงื่อนไข
เออ
เงื่อน
มะเขือ มะเขือ
เจ้าสะกดดีๆ เด้อ
มะเขือกับมะเขือ เมียเฮียน
เออ เมียเฮียน
เมียเฮียน
นั่น
ไทยเสถียร อันนี้
อันนี้บ่ให้
บ่ให้บ่
ให้บ่ วิโรจน์พาเพิ่นจัดการเองเลย
อันนี้
เดี๋ยวลงนี้บ่เป็นหยังค่ะ บ่ต้องมัดก็ได้
บ่ อันนี้ต้องเอาลงมาเนาะ มันอยู่สูงกว่าเนาะ สรุปว่าอันนี้เอามาบ่มีประโยชน์จังเลย
บ่มีประโยชน์หยัง
ได้ประโยชน์ด้วย พิงประตู
โกบ้านเฮามีสโลแกนขอบคุณลูกค้าบ่เนี่ย มีบ่
ตอนแรก อ๋อ อันนี้ครบเลยเนาะ ใส่เหล็กกับใส่กระจก ใส่ประตูได้เลย
เอาพี่น้องครับ
เอาอันนั้นพร้อม มันบ่มีครับ
แสดงว่า
ประตูพวกอันไม่อยู่
ผ่านแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว บ่าวนิพนธ์ มั่นใจส่ำใดนี่
อันนี้บ่เป็นตาผู้ใดเอาสอบมา
บ่ อันโกบ้านเฮาเพิ่นมีสโลแกนขอบคุณลูกค้าบ่เนี่ย โอ้ นี่พนักงานเพิ่น
เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ